เช้านี้เรามาเปิดกันด้วยโจ๊กนะคะ ที่ร้านติ่มซำชุนฮะเฮงอยู่ที่เกาะลอยวิวข้างหน้าร้านเรา คือถ้าเรานั่งอยู่ในร้านอะเราจะ แบบกินติ่มซำดูทะเลอะเธอ อ๋อ เขามีเมนูงี้เนาะหรือว่าไปเลือกที่ตู้ก็ได้ นี่ต้องอันนี้อร่อยสุดๆซีอิ๊ว มันจะแบบซีอิ๊วขาวแต่มันนัวกว่า คล้ายๆซีอิ๊วขาวปนโชยุ ตัวนี้มันเลิศ ว้าว อันนี้แหละฟิน ไม่มีอ่ะ หายไปอันนึงแล้ว สาหร่ายหมู อันนี้อะไรอ่ะ ตีนไก่
ตีนตีนห่านปะ
ตีนห่าน พวกนี้25 บาทนะใช่ป่ะ
30
30 บาท ก็ปาดซีอิ๊วข้างบนไปหมดแล้ว เราก็เติมฉ่ำ <laughs> อร่อยตกใจ <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปกินน้ำเยอะๆ เพราะว่าซีอิ๊วมันอร่อยมาก ยังไงก็ยอม
แต่ก็ไม่ได้เค็มมากนะ
ใช่ๆ มันไม่ได้เค็มมากนะ มีแบบหวานๆนิดๆนะ
อืม
อร่อยอ่ะ ก็คือมันอยู่ในสวนสาธารณะเกาะลอยที่เป็นโซนของลานสเก็ตนะคะ เราเคยมาถ่ายสเก็ตที่นี่แล้วนะคะ ดีมากอะแบบกินติ่มซำแล้วก็ริมทะเล เป็นวิวชายทะเลเกาะลอยนะคะ ง่วง เดี๋ยว หากาแฟกินกันก่อน นอนอย่างเดียวไม่ได้นะ นอนเยอะไปต้องตื่นมาพักผ่อนบ้าง Good morning myself.
ขอบคุณค่ะ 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 ว้าวน่ารักจังเลย หมูหยอง หอมมาก วันนี้มีงานประกวดคอสเพลย์ น่าสนุกจัง ชาบู and ซูชิ เกือบชน ไปด้วยค่ะ อุ้ยมีแบบเบนโตะแบบนี้ด้วยอ่ะ อ๋อ น่ารักจังเลย อันนี้มาจากเรื่องอะไรอะคะ
มาจากเกมเกนชินอิมแพค
อ๋อ น่ารักมากเลยค่ะ โอเค อันนี้มาจากเรื่องเดียวกันเหรอคะ
อันนี้ดาบพิฆาตอสูรค่ะ
อ๋อ
อนิเมะอนิเมะ
สวัสดีค่ะส่วนอันนี้ที่รู้จักป้าแล้วกันป้ารู้จักคนนี้ โอเคขอบคุณนะคะ น่ารักมากเลย
ありがとう。
เฮ้ยมีอีกอะค่ะ คาวาอิ ดูดิ น่าอีทมาก24 ชิ้น โอ้โห ก็คือมือเดียวอ่ะ กินไม่หมดแน่นอน ไปหาเพื่อนกินดีกว่า นี่น่ารักจังเลย อร่อยไหมคะ อร่อยกินเลยค่ะ กินเลยค่ะ นี่แหละเพื่อนกินของเรา ตอนนี้เราอยู่ที่โอเอ๋ว cafe and Workshop นะคะ เฮ้ยทำไมเราไม่เคยรีวิวร้านนี้มาก่อนแน่ ร้านเราเองค่ะ พี่ลูกศร พี่ลูกศรมาออก vlog กับครูหน่อยเร็ว มากินแซลมอนเป็นเพื่อนครูหน่อยเร็ว กินปลาดิบได้ไหมคะ กินปลาดิบได้ไหมมากินคำนึง
ลมบดจอยเหรอทำอะไร
ใครทำอะไรฟ้องครูเลยค่ะ ครูจัดการให้ค่ะ
จัดการเลยครู
โดนฟ้องแล้วบอกเลย
เขาลงเต็มเต็มเลยครูเขาลงบวกสอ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 งย้อนกลับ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 
ยังงงอยู่เลยเธอเล่นอะไรกันอ่ะน้องลิลลี่เนาะ
คืออะไรหรอ
ไม่มีโอกาสให้หนูลงเลยครูแล้วเขาก็มาบอกว่าหนูโง่
ใครบอก ไปจัดการเลยเพราะว่าคนอื่นโง่ได้ไง
ชอบแกล้งเด็ก
เด็กแมทโฮมไม่มีโง่ค่ะ
เดี๋ยวเลยเหรอ เอาไหนคะ แตงกวา เอาอะไร
กินผักเป็นไหมเรา
กินผักไหม
เฮ้ยไหนกินโชว์สิ
อ่ะลอง นั่นจ้ะ
กินผักโชว์ครูหน่อยสิ
อืมโทษโทษ
<laughs> ลิซ่าเต้นไปกินไปได้ไหม
ไปดีกว่า ไปดีกว่า
ครูเล่นไปคนเดียวเหรอคะ หมดแล้ว เขาทำสดๆตรงนี้เลยเขามีครัวนี่ โอ้นี่ถ้าคนชอบทำเบเกอรี่คือแบบในฝันเลยนะเนี่ย ตู้อบเอยอะไรเอย อยู่หน้าเตาก็มันก็ต้องร้อนเนาะ ต้องคนใจรักอะ เราก็เคยรักนะ เย็นนี้เรามากิน เขาเรียกว่าอะไรอะ ชาบู ชาบูไม้เสียบ ชาบูเสียบไม้ ร้านนี้น้ำจิ้มอร่อยมากค่ะ มาเป็น10ครั้งแล้วอะ ราคาตามสีจาน ขออันมันๆ นี่สีม่วง5บาท สีดำ30สีขาว20นี่ไม่น้อยนะ จืดๆอาเห็ดนี่ อันนี้อันที่เขา ปรุงไว้ให้แล้ว หรือว่าจะ ปรุงเองก็ได้ เย้ กลับบ้านแล้ว วันนี้เรามี โอชิน ว้า มันจะเป็นขนมปังไส้ครีมนะคะ แต่ขนมปังมันนิ่มมาก แล้วมันแบบ ไซส์คือแบบตอบโจทย์มาก ว้า ครีมมันคล้ายๆกับ เอแคร์ค่ะ เอาจริงก็คือไซส์เล็กทำไม เพราะว่าอยากกินหลายอัน พอมันอร่อยก็อยากกินหลายอันอยู่ดี แต่มันรู้สึกดีอะกับอะไรไซส์เล็กๆอะแบบชอบส่วนตัว ก็วันนี้เดี๋ยวกินขนมแล้วก็กินนมนอนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้ววันหลังเราไปกินไปเที่ยวด้วยกันอีกนะ ไปด้วยกันนะ สวัสดี